สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับร้านลาบวันชัยนะครับ มาพามาดูบรรยากาศเหมือนเดิมนะครับผมที่จอดรถก็จะมีประมาณนี้นะครับ ที่จอดรถก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็ภายในร้านก็มีประมาณแค่นี้ครับ ไม่มีอะไรเลย โต๊ะว่างๆ จัดงานวันเกิดหรืองานอะไรก็สามารถเข้ามาได้ ข้างบนก็สามารถขึ้นมาดูวิวได้นะครับ แต่ทางร้านไม่ได้เช่าต่อก็สามารถขึ้นมาได้ครับ ลูกค้าได้กินอยู่ข้างบนแล้วครับ นี่ก็วิวข้างบนครับ จะมีน้องติ๊บติ๊บอยู่นะครับ ไหนติ๊บติ๊บทักทายคนดูหน่อยเร็ว ว่าไงครับ ว่าไงคะเนี่ย เดี๋ยวนะ ว่าไงคะ นี่ก็คือบรรยากาศข้างล่างนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ นี่ครับ ใครมาก็สามารถขึ้นมาดูวิวของทางร้านได้ครับ นี่ครับคือวิวของทางร้าน ก็จะมีประมาณนี้ แต่อากาศอะเย็นมากเลยนะครับคุณดู ขึ้นมาได้ ข้างหน้าร้านจะเขียนว่า โชควันชัยลาบหนองบัว แต่ข้างหน้าสุดก็จะเป็นเขียนว่าโรงกาแฟเป็นคำสีแดงๆ ถ้าใครเห็นก็แวะเข้ามาได้เลยนะครับ เพราะว่าป้ายของเราโดนอันนี้โรงกาแฟบังนิดนึง บรรยากาศก็ขึ้นมาได้ครับ ลูกค้าขึ้นมาเยอะอยู่ครับบางที บางคนก็ไม่รู้นะครับ ถ้าขึ้นมาก็จะเจอหมาตัวนี้อยู่นะครับ ไหนติ๊บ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  เรียกมันติ๊บติ๊บนะครับ ทางร้านเราก็จะเห็นเครื่องบินตลอดเลยนะครับ ใครอยากเห็นเครื่องบินแบบ Exclusive ต้องมาครับ เดี๋ยวจะพาเดินลงไปดูกับบรรยากาศทางตรงนี้ บรรยากาศ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้าน ภายในครัวก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่เมนูอะไรอะครับ
ลาบเป็ดครับ ลาบเป็ดกลับบ้าน ลาบเป็ดต้มขมกลับบ้าน ข้าวเหนียวหนึ่ง
บรรยากาศภายในก็จะมีประมาณนี้ นี่คือหมูแดดเดียวใช่ไหมครับ แล้วก็ไม่มีใครตอบแล้วนะ เลยนะ